โยสวัสดีครับ <laughs> ทุกทุกคน เอาละครับเดี๋ยววันนี้มาต่อกับท่าต่อไปกันเลยนะครับหลังจากท่าที่แล้วผมฝึก Half Cab Board Slide ได้ไปแล้วนะครับหลังจากวิดีโอนั้นนะผมก็ฝึกต่อแล้วก็ ลงเยอะมากขึ้นนะครับใกล้จะ สำเร็จแล้วนะ เดี๋ยวฝึกไปเรื่อยๆก็น่าจะโอเคละเดี๋ยววันนี้นะครับท่าที่ผมกังวลที่สุดใน ในเดือนนี้นะครับก็คือท่า backside ห้าสิบ ห้าสิบ คือท่านี้ผมฝึกใช้เวลานานมากฝึกมานานมากก็ยังไม่ได้นะครับเวลาขึ้นไปแล้วรู้สึกมันไม่ถนัดนะครับมันเลยแบบ ไม่สำเร็จสักทีแต่ว่าเดี๋ยววันนี้นะคิดว่า น่าจะดีกว่าเดิมเพราะว่าผมไป ฝึก backside นะครับ backside ผมดีขึ้นเยอะแล้วเริ่มเริ่มลอยขึ้นเยอะแล้วเดี๋ยวมาดู backside ผมก็แล้วกันนะก่อนที่จะมาดู backside ห้าสิบ ห้าสิบ นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ backside เอาละเดี๋ยวมาลอง นะครับกับ backside ห้าสิบ ห้าสิบ นะครับว่าจะ ได้หรือเปล่าวันนี้ โอ้โห ฝนเพิ่งตกไปเมื่อวานไม่รู้จะรอดหรือเปล่านะ อย่างที่เห็นนะครับแบบมันไม่ถนัดจริงๆนะครับกับท่านี้ ฝึกมาโคตรนานนะครับโอเคเดี๋ยวยังไงจะเอาให้ได้แล้วกันนะครับเพราะว่า มันจะได้ไปต่อกับท่าอื่นได้นะ อย่างเช่น feeble อะไรอย่างเงี้ย ไป ร้อนนะครับร้อน เอาละครับตอนนี้ยังขึ้นไม่ได้เลยนะครับรู้สึก เครียดขึ้นมานิดๆนะครับแล้วก็ กับแดดที่ร้อนมากนะครับตอนนี้อย่างที่บอกนะครับมันไม่ถนัดนะเวลามันขึ้นไปแล้วแบบ ขึ้นยังไงวะอะไรอย่างเงี้ย ทำไมให้มันขึ้นได้วะเราก็รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยมันเก่งเก่งด้วยนะครับมันทำให้แบบ เวลาขึ้นไปมันก็ติด เดี๋ยวจะพยายามทำใจเย็นๆนะครับแล้วลองขึ้นใหม่ ตอนนี้ก็ฝึกมานานแล้วนะครับ ต้องบอกว่าตอนนี้หัวร้อนมากๆนะครับ คือแบบเซ็งจริงๆเลยกับท่านี้นะครับผม เดี๋ยวจะ อ่า ลองอีกสักหน่อยแล้วกันครับ ได้ไม่ได้ก็คงพอแล้วครับ แบบ รู้สึกเครียดนิดๆนะครับผม แต่ลองอีกสักนิดนึง โอ้ โอ้ อ่า นึกว่าจะไม่ได้ซะแล้วครับวันนี้ อ่า เดี๋ยวขออีกสักทีสองทีแล้วกันครับ เอาละครับ ตอนนี้ backside ห้าสิบ ห้าสิบ ก็ สำเร็จไปแล้วนะครับ จะเห็นว่าตอนหลังๆนะครับ หรือตอนท้ายๆเนี่ยผมเริ่มจับได้นิดนิดนึงแล้วนะครับผม มันเป็นอย่างที่ผมบอกอะผมไม่ถนัดนะครับ เราก็ขึ้นไปเวลามันเกร็ง ตอนหลังๆผมก็เริ่มผ่อนมันได้แล้ว แล้วก็พยายามไหล่นะครับ มันอยู่ที่ไหล่นะครับ พอไหล่เราเกร็งปุ๊บ มันจะเป็นแบบตอนแรกๆนะครับ truck มันจะค้างข้างหน้าเห็นไหมครับ จนกว่าเราจะไม่เกร็งได้นะครับ ซึ่งต้องฝืนนิดนึงเหมือนตอนฝึก backside ตอนแรกๆนะครับ ต้องใช้เวลาในการฝึกนะครับเรื่องนี้ วันนี้อากาศไม่ค่อยเป็นใจเท่าไหร่นะ เพราะว่ามันร้อนมากๆนะ ก็เลยแบบเล่นแบบหัวร้อนๆนะครับ แต่พอดีมันจบ นะ เดี๋ยวก็ต้องฝึกอีกเยอะนะครับ เพราะว่าอันนี้มันแค่เตี้ยๆนะ ถ้าสูงๆกว่านี้มันก็จะยากขึ้นอีกนะครับ มันขึ้นไม่ได้ขึ้นยากนะครับ ต้องไปเอาให้แบบ จนกว่าจะเออไหล่มันไปแบบตอนหลังๆ ถ้า ต้องมาฝึกอีกนะครับ ถ้าหยุดไปเนี่ยหายไปอย่างแน่นอน เพราะมันก็เคยเหมือนจับได้อยู่ครั้งหนึ่งแต่ก็ลืม ต้องมาจับใหม่เพิ่งได้มาตอนหลังๆ โอเคเดี๋ยวผมจะลองไปฝึกเพิ่มเติมในหลังวิดีโอแล้วกันนะครับ ยังไงเดี๋ยววิดีโอหน้ารอติดตามชมแล้วกันครับ น่าจะเริ่ม เก็บท่าอื่นๆแล้วนะครับ เพราะเดือนนี้มันเหลือ nose manual ซึ่งเคยฝึกไปแล้ว แล้วก็ได้นิดนึง ก็เดี๋ยวไปฝึกหลังวิดีโอแล้วกันนะครับ น่าจะเคยดูมาแล้วนะวิดีโอกันก่อน ตอนนี้เหลือ Varial Flip เนี่ยแหละครับที่ต้องเก็บให้ได้ในเดือนก่อนเก็บไม่ได้นะครับ ก็เดี๋ยวถ้ามีเวลาเยอะมากกว่านี้ก็จะฝึกให้คล่อง หรือไม่ก็ฝึกของเดือนหน้าไปเลยแล้วกันนะครับ จะได้ขยับขยับไปอีกจะได้ท่าเยอะขึ้นนะครับ ในภายในปีนี้นะครับแล้วไง ลองติดตามชมแล้วกันนะครับ ขอบคุณที่ติดตามขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้มาเสมอนะครับ ผมลาไปก่อนแล้วกัน อย่าลืมชีวิตเกิดมาแล้วออกไปใช้ซะ บ๊ายบาย